ข้างหน้ารถคันแรกเนี่ยของทางหลวงเนี่ยที่มาตรวจสอบเนี่ยจะจอดตรงทางเบี่ยงเข้า เพื่อปิดกั้นการจราจร
เหมือนตอนนี้มาถึงที่เกิดเหตุ กู้ภัยที่แรกเลยแล้วก็ขอของนะ
ได้นะครับ ไงบ้าง เปิดประตูได้ไหม
กระเด็นออกมาข้างนอกรถนะครับตอนนี้ตก จากทางเข้าตีร่วมกับมีกรณีรถชนคอสะพานกมที่29ใต้รพสตโป่งดิน
โอ้ยโอ้ยเจ็บขาเจ็บมากเจ็บเจ็บ
ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด3คนนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ในรถ
แต่แจ้งใกล้เคียงรพสตโป่งดิน ป8ต้นตัวศูนย์
นอนลงไป เอามาคนเปลี่ยนบล็อกคอ โอเคค่อยๆดึงขึ้นหนึ่ง โอเคหนึ่งสอง เลย ลงลง
ยังลงอีกยังลงอีก
ยกคนเจ็บดึงคนเจ็บขึ้นมา ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
อีกหนึ่งรายมีคนขับรถนะครับตอนนี้ติดอยู่ในรถ ระวังระวังกระจกหน้านะครับระวังกระจกหน้าครับ เอาละ ระวังระวังติดก่อน
ไอ้ผ้าสีขาวเมื่อกี้อยู่ไหน
ไปแจ้งเคยดีแล้วเลย ได้ไหมตัดเอาเลยไหม
ไปเจ็บไปไป